น้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบ เซนติเมตร และเวลา สิบห้านาฬิกา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีและที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ต่อไปรับฟังข่าวบริการครับ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการเก้าอัตราเจ็ดตำแหน่งเช่นตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการนักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการและเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานผู้ประสงค์จะสมัครสอบ
อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มือสั้นๆนักคิดนะครับ ตอนนี้อยู่บนยอด ของต้นทุเรียนเลยนะครับเพื่อน ข้างหนูเห็นภูเขาไหมครับเนาะ นี่ นี่คือจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะตัดครับผม นี่อยู่บนปลายยอดเลยนะครับ นี่ เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะตัดเลยครับ นู่นขึ้นมาสูงแค่ไหน ส่องให้เพื่อนเลย นู่นข้างล่างอยู่ปะนั่นนะ เนี่ยครับต้องเก็บเอาก่อน อู้ข้างล่างเนาะ ขึ้นมาสูงมากๆครับผม สักประมาณสิบสองเมตรได้นะครับอยู่บนต้นนี้ ก็วันนี้ก็ได้ มังรักคลิปนะครับแต่ว่าเล่มลำบากได้ครับ หมดแดงยังมีอยู่เลยนะครับก็น่าว่าผมให้กิน ท่านเจียไปเลยแต่ก็ก็ ยังเหลืออยู่เลยนะครับนะ โอเคครับผม ก็แก็บทำงานก่อนว่าวันนี้ นะครับจะได้ลงลบเร็วๆนะครับนะ ตีนติดดินดีทุดนะครับนู่นแล้ว จีทิพน้อยได้เลยครับผม นี่ครับ ก็จัดๆเลยนะพี่นะครับนะแลกครัววิน แค่จัดๆเลยพี่จุดนี้ครับผม นี่ไม่ต้อง สีเปลือกนี่คือแบบว่าซุกม่วมเลยนะครับนะ โอเค เอาลงรอบก่อนเดี๋ยวลงรอบก่อนเลย ตัดเลียนก่อนครับ ขออนุญาตตัดเลียนก่อนครับ